มาทำกระทงไปพร้อมกัน
ห่อนี้ก่อนนี่ วัดซิมันได้เท่าไหร่ก็คือมันพอดีเลยใช่ไหมชึบนี่ ฉีก ใส่ ตัดอันนี้ออก ชึบ
ทำไมหนูตัดไม่เข้าทำไมมีแต่คนกัดข้าว
ชึบ อ้าวไม่รู้กันอันนี้จับไว้เอาตะปูเสียบ
ปากแล้ว เสียยังไง
เสียบนี้ เสียบขึ้นมา
จุ๊บ
เอาข้างล่างอีกอันนึงอ่ะเสียบ นี่เสียบตรงนี้ แล้วตอนนี้เอาอันนี้ทับด้วย
โอเค
เสียบตรงนี้
อีอีอี
ไม่ต้องไปริมมากนะเดี๋ยวใบตองขาด
โอเค
มันริมเกิน
อ้าว
แค่นี้พอ
โอเค
ชึบ ฝั่งนี้ โอ้เกือบพอดี ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดไป โอเคเก่งมากทีนี้ ตรงกลางเราต้องทำ ฟึบแล้วก็วาดค่ะ เห็นไหม นี่ไงวาด ไม่ต้องวาดให้มันเละเกิน คือขาด โอเคแล้วก็ตัดตามรอย ตัดตามรอยมัน ชึบชึบ ปลาลองพร้อมพร้อม อุ้ยขาด เพราะว่าใบตองมันสดมาก ไม่ได้ตากแดดตากลม ตากอะไรเลย
เอ
นี่ได้แล้วแล้วเราก็เอามา ทำอะไรคะ
สี่
รูปหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมที่เมื่อกี้เราวาดอยู่ไหนนะ
ไม่เหรอ
เสียงมันหลวมเหรอ เจ็บ มันโดนมันคมมาก ได้แล้วทีนี้งานศิลปะคืองานละเอียดโอเคไหม ละเอียดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ นี่ ได้แล้วฐานมัน
นั่นไง
ทีนี้หนูวัดตองให้มันมี นี่ลูกวัดอย่างนี้เวลาวัดตอง นี่ขนาดเท่านี้เราก็ฉีก โอเคไหม ชึบ แล้วเราก็ฉีก นี่ นี่เราวัดขนาดได้แล้วเราก็ฉีกต้องให้ขนาดมันเท่ากันแล้วกลีบมันจะสวยโอเคไหมคะ
โอเคไม่
นี่เราก็ตัด นี่ มันใกล้แล้ว ชึบมันใกล้แล้วหนึ่งอันเก็บไว้ ก็วัดอีก ชึบนี่ได้แล้วเอาทำดิ วัดแล้วก็ฉีก กด ตรงกลางเลย นั่นแหละนี่ ตัดอันนี้ตัดอันนี้ออกก่อน เป็นตรงๆนะไม่ไปปลายตรงข้อพับที่มัน แล้วก็วาง โอเค เก็บไว้ กลีบแรกของเราจะเป็นแบบนี้ วิธีการนี้เลยเราตัดประมาณนี้ น้องพิมพ์กำลังตัดให้หม่ามีอยู่ตัดใบตองประมาณนี้ นี่แล้วเราก็พับครึ่งนิดนึงให้มันครึ่งกำหนดเหมือนแบบกำหนดตรงกลางแล้วก็พับเป็น2 step 1 2พับเข้ามาหาตรงกลางได้แบบนี้แล้วเราก็ เอาแม็กเย็บเลย ชึบนี่ได้กลีบแล้วนะคะจะเป็นกลีบนอก น้องพิมพ์ตัดขนาดให้หม่ามีเก่งมาก ฟรึบ mark กลาง พับ2 step มาหาตรงกลางเข้าหากัน ชึบ เย็บ ชึบนี่อุ้ยทำไมเย็บไม่ตรงกลาง อุ้ยฝนตกมาอีกแล้ว หนูลองพับดิ กึ่งกลางดูนะตรงกลางมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แค่อย่างนี้ ไม่ต้องบีบมันนะไม่ต้องรีดมัน โอเค อันนี้แม็กเย็บชึบ อย่างนี้ เก่งมาก พับเข้ามาอีกหนึ่ง นี่ชั้นแรก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคชั้นที่2วางอย่างนี้นะลูกชั้นที่2วางอย่างนี้น้องพิมพ์กึ่งกลางชั้นแรก แบบนี้ อันนี้ชั้นแรกใช่ไหมแบบนี้มันมีไม่แกะออกให้นะมันมีทำเป็นแบบให้แล้วหนูก็ไปวางแบบนี้โอเคไหม วางแบบนี้ วางแบบนี้ กลับด้านเถอะ ตอนมามีเป็นเด็กน้อยอ่ะมามีก็ได้ทำกระทงเหมือนหนูนี่แหละแล้วก็มามีอ่ะ
ต้องอันไหนหรอ
นี่ตรงกลางเนี่ย
ตอน เด็กๆแบบนี้ก็จะทำกระทง
ใช่ทำกระทงแต่วันนี้ต้องไปตัดต้นกล้วยเองนะ
แล้วยายไปไหน
ไปตัดต้นกล้วยที่บ้านสมัยก่อนที่บ้านยายต้นกล้วยมันเยอะ ชึบนี่ชั้นที่สองชึบ
ทีนี้ทำกลีบข้างในกันค่ะ เราใช้ดอกกล้วยไม้ทำเป็น 2 ชั้นนะคะทุกคน แล้วก็วางซ้อนกัน แล้วก็ใช้แม็กเย็บแบบนี้เลย แล้วก็ตัดให้มีปลายแหลมเพื่อความสวยงาม ส่วนใบตองเราทำเหมือนชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 เลยนะคะ แล้วก็พับห่อกลีบดอกที่เราเตรียมไว้ทั้ง 2 มุมแบบนี้ค่ะทุกคน ชั้นหนึ่งจะมี 10 กลีบ เราจะทำทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ หรือขึ้นอยู่กับขนาดของกระทงของแต่ละคนค่ะ พอเราเตรียมกลีบเรียบร้อยเราก็มาปักลงบนกระทงซ้อนกันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตกแต่งความสวยงามเพิ่มเติมได้เลย หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพิมมี่และหมามีแพตตี้ด้วยนะคะ